สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับพานะครับ พาก็จะพาทุกคนไปดูตลาดของคณะบริหารด้วยกันนะครับ ซึ่งมันจะมี ขายของกินอาหารอีสานอาหารบ้านเฮาเอออาหารบ้านเฮาหลาย ๆ อย่างนะครับ เดี๋ยวพาจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าแต่ละร้านเนี่ยเขาขายอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ซุ้มแรกร้านแรกเลยนะครับ ว่าน้องเขาขายอะไร สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขายอะไรครับ
ขายส้มตำค่ะ
ขายส้มตำมีตำอะไรบ้างครับ
ส้มตำข้าวเหนียว
มีตำปูปลาร้าค่ะตำถั่วตำถั่วตำไทยแล้วก็มีตำข้าวโพดด้วยค่ะ
มีตำข้าวโพดตำถั่วตำหลายอย่างเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าทางคณะใครอยากกินตำบักหุ่งก็มาสั่งได้มาซื้อได้นะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่จักบาท
มีส่วนใหญ่นะคะตำส่วนใหญ่จะเป็นสี่สิบบาทค่ะมีแค่ตำข้าวโพดที่ราคาหกสิบค่ะ
สี่สิบบาท โอเคก็แปล
ใช่ค่ะ
ว่าเมนูตัวอื่นคือสี่สิบบาทตำข้าวโพดคือหกสิบบาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค มาชิมได้นะครับร้านนี้
ค่ะเข้ามากันได้เลยค่ะ
มีชื่อ ชื่อร้านครับ
ร้านส้มตำแซ่บเวอร์ค่ะ by เอ่อสโมสรคณะ บี บี เอ ค่ะ
อ๋อร้านส้มตำแซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์นี่คือคืออะไรแซ่บเวอร์ครับ
เอ่อแม่ค้าค่ะแม่ค้าทั้งแม่ค้าทั้งส้มตำเลยค่ะ
ส้มตำแล้วก็แม่ค้าอ่าเข้ามาชิมได้นะครับ แล้วก็มามาซื้อได้นะครับ เมื่อวานก่อนนะพาซื้อไปแล้วนะครับ อร่อยมากนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูซุ้มต่อไปนะครับว่าอ่าเพื่อนเขาขายอะไรบ้างอ่าเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่า ร้านนี้นะครับขายหลายอย่างเลยนะครับเออ จะเป็นชื่อร้านว่า มิกซ์หมาล่าเดี๋ยวเราไปถามแม่ค้าดูสวัสดีครับขายอะไรบ้างครับ
หมาล่า
หมาล่า อ่าไม้ละเท่าไหร่ครับ
อันนี้ห้าบาท อันสิบบาทค่ะ
อ๋อมีทั้งไม้ห้าบาทแล้วก็สิบบาทครับมีมีอะไรอันนี้มีไก่มี
แล้วก็ไส้กรอกแล้วก็หมูค่ะ แล้วก็แฮมค่ะ
อ๋อมีทั้งไส้กรอกหลายอย่างเลยนะครับเออมีรสอะไรบ้างครับ
ที่รสหมาล่าแล้วอันนี้จะเป็นสูตรสูตรที่เราคิดค้นขึ้นมาเองบาร์บีคิวแล้วก็
บาร์บีคิวแล้วก็
ต้มยำวิงแซ่บค่ะ
ส้มตำอ่า เออวันนี้ได้ขายดีไหมครับ
ขายดีจังจะหมดแล้วค่ะ เหลือของแค่นี้ค่ะ
โอ้ถ้าผมสั่งนี่รอคิวยาวไหมครับ
ไม่อยากค่ะ อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็ต่อเลยค่ะ
อ่าทุกคนเราจะซื้อนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซิมให้ทุกคนเบิ่งอันนี้ไม้ละสิบนะครับพาอยากกินไก่ แล้วก็เห็ดอ่าเอาเห็ดสองอ่านี่สองเป็นยี่สิบแล้วก็เอาอันนี้ยี่สิบห้าเดี๋ยวผมกลับมาเอานะฮะ ครับเดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นชื่อร้านว่าอีสานลาบนั่นแหละอีสานลาบนะฮะเดี๋ยวเราไปถามว่ามีอะไรบ้างในร้านอีสานลาบของเรา สวัสดีครับคุณแม่ครับ อ่าวันนี้ขายอะไรบ้างครับ
ลาบทอดแล้วก็ข้าวโพดอบเลยค่ะ
ได้ขายดีไหมครับผม
ขายดีค่ะ ตอนนี้ก็ปรุงไม่ทันทอดไม่ทันเหมือนกันค่ะ
ขายดี ว้าวเหลือให้ผมบ้างไหมเนี่ยเหลือไหมครับหรือว่าตอนนี้หมดแล้ว
หมดแล้วกำลังปรุงใหม่ค่ะ ต้องรอสักครู่ค่ะ
โอเคร้านนี้ได้ขายดีมากนะเพราะว่าตอนนี้คือต้องได้รออ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวค่อยมาตอนที่มีอาหารอ่ามาดูร้านนี้นะฮะคนยำยำไข่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวร้านนี้ขายอะไรบ้างครับ
เป็นยำมาม่าค่ะ ยำมาม่าไข่ม้วน ยำมาม่าไส้กรอกปูอัดแล้วก็หมูสับค่ะ แต่รวมได้นะคะ สามสิบบาทค่ะ มีไข่ม้วนไม้ละสิบห้าค่ะ
ไข่ม้วนไม้ละสิบห้า
ใบเตยแก้วละสิบค่ะ
เดี๋ยวผมขอซื้ออันนึงนะครับเพราะว่าอยากชิมดูว่ามันอร่อยเท่าไหร่มีคนมาซื้อเยอะมากนะฮะ
เอาเป็นซอสอะไรคะ
มีซอสอะไรบ้างครับ
มีมะเขือเทศแล้วก็ซอสพริกค่ะ
เอามะเขือเทศ
ได้ค่ะ
เอ่อมีตังค์เปล่าเนาะ เท่าไหร่นะฮะ
สิบห้าค่ะ
อ่า
เอาไปชิมก่อนก็ได้นะคะ
อ่าทุกคนอ่า พาจะขอชิมนะเพราะว่ามันน่าอร่อยนั่นแหละมันน่ากินมากเลย อืม อร่อยมากครับมันอร่อยนะครับเพราะว่ามีไข่แล้วก็ มีอะไรที่อยู่ข้างในอ่ะเห็นไหม แดงๆแล้วก็มีไข่หุ้มข้างข้างนอก อร่อยมากเลยฮะ อืม อืมเดี๋ยวพาไปทิ้งก่อนโอเคทุกคน ซึ่งตอนนี้พาก็ กินเสร็จไปที่เรียบร้อยเนี่ยครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปนะครับว่าอ่าเพื่อนขายอะไรบ้างเฮ้ยยังไม่ได้ถามว่ามาจากสาขาอะไรเลย พาลืมนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวเรามาถึงร้านนี้นะฮะสวัสดีครับอ่ามาจากสาขาอะไรครับชื่อร้านด้วย
ตลาดค่ะ ชื่อร้านอะไรเอ่ย
สาขาการตลาด บี บี คิวไหมครับหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ
ปอเปียะอะไร
ปอเปี๊ยะสดบาร์บีคิวค่ะ
ปอเปียะสดครับ
แต่วันนี้ขายไก่เขย่าด้วย
วันนี้ขายไก่เขย่า
ค่ะก็เขย่าเหมือนกัน มีหลายรสชาติเลยค่ะ แล้วก็
ใช่ อ๋อมีรสชาติอะไรบ้างครับ
มีบาร์บีคิว มาล่าปาปริก้าชีสค่ะ
โอ้ อันนี้อันนี้ไม้เท่าไหร่ พาอยากชิมอันนี้เอาทุกคนแต่ว่าอืมขายไม้ละห้าบาทเดี๋ยวพาดูดูตังก่อนว่ามีตังหรือเปล่าอ่าวันนี้ได้ขายดีไหมครับ
ขายดีค่ะ ยังไม่ทันเลย
อืม เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยเหนื่อยแต่ว่าไหวค่ะ
อ่าสนุกไหมครับ อ่ามาจากสาขาการตลาดนะครับเดี๋ยวข้าขอซื้อไม้หนึ่งตอนนี้ตังเหลือสิบบาท
หนึ่งไม้
ใช่แล้ว อ่าเดี๋ยวกลับมาเอานะฮะ อ่าฝากด้วยนะครับสาขาการตลาด อ่าต่อไปเรามาดูอ่าซุ้มของ Amazing จิ ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าร้านนี้จะขายอะไรบ้างแล้วก็มีอะไรที่อร่อยอร่อยไหมสวัสดีครับแม่ค้าครับ
ค่ะ
อ่าร้านนี้ขายอะไรครับ
มีขนมจีบค่ะไส้
ขนมจีบ
หมูค่ะ แล้วก็มีข้าวโพดอบเนยค่ะ
หืม
แล้ว
ข้าวโพดอบเนย
ชุดละยี่สิบบาทค่ะถ้าหนึ่งชิ้นก็
อ๋อ
ห้าบาทค่ะ แต่ว่า
ชิ้นละห้าบาท
ห้าชิ้นยี่สิบบาทค่ะ เป็นโปรโมชั่นด้วยค่ะ
ห้าชิ้นยี่สิบ อืมวันนี้ได้ขายดีไหมครับ
ก็โอเคค่ะ
อ๋อสนุกไหมครับ
สนุกมากค่ะ
อันนี้มาจากสาขาอะไรครับ
การตลาดค่ะ
อ๋อสาขาการตลาดนะครับโอ้ฝั่งนู้นก็การตลาดเหมือนกันวันนี้ การตลาดได้ขายดีมากเลยนะ
ข้าวโพดอบเนยค่ะ ยี่สิบบาท ฟรีท็อปปิ้งหนึ่งอย่างค่ะ
โอ้
แต่ว่าถ้าเพิ่มท็อปปิ้งห้าบาทค่ะ
อ่าลองชิมดูไหมครับอ่า เดี๋ยวเราจะชิมอ่าข้าวโพดเราจะชิมหมักสาลีหมักสาลีข้าวโพด อ่าผมขออันนี้อันนึงนะฮะ อ่าตอนนี้ก็แม่ค้าก็กำลังทำให้อยู่นะแต่ว่าพาไม่มีตังค์แล้ว อ่าทุกคนตอนนี้ก็มาถึงสาขาของพานั่นเองซึ่งเราจะไปดูว่าสาขาของพาเนี่ยขายอะไรบ้างนะ สวัสดีครับคุณแม่ค้าทุกคนอ่าขายอะไรบ้างวันนี้
ขนมจีนน้ำยาตีนไก่ค่ะ ชุดละสามสิบค่ะ
โอ้ยขนมจีนอ่าขนมจีนอ่าประเทศจีนก็น่าจะมีนะครับถึงตั้งชื่อว่าขนมจีนอ่าแล้วก็เราก็ขายน้ำส้มใช่ไหมอันนี้เป็นน้ำหมักเกี้ยงนะราคาเท่าไหร่นะ ขวดละยี่สิบห้าบาทนะครับก็ทุกคนก็มาซื้อได้มาซื้อช่วยแน่อันนี้เป็นสาขาของเรา ต้องมาซื้อเยอะๆนะไม่ซื้อไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราไปดูต่อไปเลยเพราะว่าร้านนี้ก็เป็นสาขาของพานะขายทั้งข้าวปุ้นขนมจีนก็แล้วก็น้ำหมักเกี้ยงน้ำส้มนะครับโอเคนะครับทุกคนซึ่งเราก็ดูมาหลายๆร้านแล้วนะครับก็มีทั้งอาหารที่เป็นย่างอาหารลาบหรือน้ำผลไม้ต่างๆนะครับสำหรับวันนี้พาก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย